ครับสวัสดีครับนี่เจชมาครับต่อตอนนี้แล้วครับที่ซ่อมเรื่องอ่า INVERTER นะครับแปลงไฟ เดี๋ยว sine wave นะครับของ TBE นะครับ ก็เนื่องจากหาอะไรตัวเบอร์ตรงไม่ได้นะครับตอนนี้ก็เบอร์เบอร์แทนมาแล้วกันครับมาดัดแปลงนะครับ TBE นะครับห้าร้อยวัตต์นี้นะเดี๋ยว sine wave นะครับ โอเค อ่ะเป็นบอร์ดตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องเลื่อนขา หน่อยหนึ่ง ตัวนี้ไม่มีขาดตลาดนะครับในเน็ตเน็ตก็ไม่มี ตัวนี้ก็บอกดูในคลิปเข้ามาแปลงกัน ตัวนี้เนื่องจากขาไฟนะครับขาไฟจะอยู่นี่ จะมีปัญหาเรื่องขา วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี จะไม่ตรง วี ซี ซี จะไม่ตรงมันต้องเลื่อนขา ตัวนี้พัดลม เลื่อนขาแรงไฟให้ตรงสองขานะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวไล่ขาก่อนเพราะขาตรงนี้จะมีแรงไฟกัน ไฟห้าโวลต์กับสิบสองโวลต์นี่ครับไม่ตรงกันอยู่ ถ้าใส่ถ้าใส่เนี่ยมันจะมีปัญหา นะครับแป๊บนึง อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ต่อแรงไฟก่อนเอาชุดแรงไฟบวกยี่สิบสี่โวลต์นะฮะ switching จ่ายตรงตรงคาปากันนะครับรอยมอนเฟสไอ้ ไอ จี บี ที ออกนะครับ ดูก่อนว่าขาไหนเป็นแรงไฟนะครับไฟสิบสองโวลต์ไฟห้าโวลต์นะครับ ต้องเลื่อนขาตรงนี้ให้ตรงกับบอร์ดใหม่ที่จะมาแปลงนะครับตัว อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สองนี่นะครับ เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เป็นได ไอ จี บี ที เหมือนกันแต่ต้องแปลงขานะขาจะไม่ตรงกัน โอเคเสียบปลั๊ก
กับทีมไปนะครับน้องๆแจ้งว่า
นะตั้งมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ดีซี สองร้อยโวลต์นะครับวัดนั้น
นักกีฬาครับ เตรียมอุ่นร่างกายเรียบร้อยเลยนะครับ
ใช้ไฟชั่วคราวนะฮะ ตอนนี้ก็มาก่อนยี่สิบสี่โวลต์นะครับ วัดหาแรงไฟห้าโวลต์กับชุดสิบสองนะครับ สองจะเป็นค่าขานี้นะ
ครับเกมแรกนะครับคู่แรกนะครับเราเล่นพศสองห้าห้าสองนะครับ
ขานี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดเก้ากับห้าโวลต์นะครับ
ถ้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าศูนย์สี่เก้ามาเล่นไม่ได้นะครับถ้าห้าสองคือต้องห้าสองห้าสามห้าสี่ขึ้นไปนะครับสามารถเล่นได้นะครับเราตามนี้นะครับถ้า
ขาสามรู้สึกขานี้ห้าโวลต์
ไม่พกบัตรนักศึกษาไม่พกบัตรนักเรียน ไม่พกบัตรประชาชนก็ให้ถ่ายรูปแต่ขอเป็นเอกสารสื่อนะครับ
ห้าโวลต์ขานี้นะวัดมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่
ห้าหนึ่ง
โอเค
ห้าศูนย์สี่เก้าไม่สามารถเล่นได้นะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับ
ตัวนี้ห้าตัวนี้เก้าตัวนี้สิบสองนะครับ
ถ้าเป็นห้าสองห้าสามขึ้นไปสามารถเล่นได้ครับน้องๆเตรียมเอกสารมาทั้งสองทีมเลยนะครับ
เราต้องเลื่อนขาตัวนี้เหมือนกันแรงไฟ
ให้
อย่างอื่นน่าจะตรงกัน
ทางนักศึกษาก่อนนะครับต้องขอรบกวนด้วยนะครับ
นะครับท่านี้
จะได้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทั้งเศรษฐีดูไบแล้วก็สามเหลี่ยมจูเนียร์นะครับเตรียมเอกสารไว้เลยครับน้องๆครับ เอกสารถ้าไม่มีพกติดตัวมาถ้าให้ส่งทางโทรศัพท์เอามาให้ทางอาจารย์ดูนะครับแต่ขอเป็นภาพสีนะครับ
โอเค เลื่อนไป
ภาพขาวดำเราไม่ขอรับนะครับ
ด้านนี้นะครับ เลื่อนไปสองขา
เตรียมเอกสารไว้นะครับสองทีครับเตรียมครับ
สองถึงสามขา ห้าโวลต์ห้าโวลต์ขาที่สอง โอเคเลื่อนไปสองขานะครับ โอเค เทียบขาเราจะได้ประมาณนี้นะครับ ห้าโวลต์นะครับ วี เอฟ บี นะครับ กาวก็เลื่อนไปสองขานะครับ ขาไม่ใช้ ขานี้นะครับ เดี๋ยวขอใส่บักกี้กัน
ครับคู่แรก เริ่มครับ
ผมเมื่อกี้วัดแล้วห้าโวลต์อยู่ตรงนี้นะห้าโวลต์ขานี้ กาวแล้วก็สิบสองโวลต์นะครับ
เศรษฐีดูไบมาในชุดสีขาวนะครับสามเหลี่ยมจูเนียร์ในชุดสีฟ้านะครับ
ที่เป็นวีซีซีเลี้ยงนะครับ
ในรุ่นนี้เป็นรุ่นพศสองห้าห้าสองนะครับ เราต้องเรียนให้ตรงรุ่นนะครับ
เราก็ใส่ ที อาร์ นะครับอีกทีหนึ่ง โอเคเอาขาแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ จุดนี้ครับ เลื่อนไปสองขา โอเคเดี๋ยววัดแรงไฟดูอีกทีนะครับเดี๋ยวบักกี้กัน
มือไม่อ่อนครับน้องครับ ใช้ไหลได้นะครับน้องครับ
โอเคครับ บักกี้ล้างดินเนอร์ สาม เอ แล้วเรียบร้อยนะครับ
เป็นไงครับ ใส่ตาครับเป็นเรียบอลครับ
โอเคใส่ไปแล้วเมนบอร์ดก็อยู่ประมาณนี้นะ เราวัดดูสัญญาณอะไรอีกที นะครับ
มาได้ครับ
ตรงนะครับแรงฟงแรงไฟ ต้องวัด เทียบกับกาวดูนะครับอีกทีว่าขาเกตนะครับ
มาเล่นต่อครับ
V high V low อะไรต่างๆเนี่ย มันจะได้ไฟกี่โวลต์นะครับ
มาเล่นมาครับ
โอเค
กี่เวลาครับอาจารย์กี่เวลาครับ
เสียบปลั๊กด้วยกัน ดูดีๆนะขาก็งอไว้แล้วนะครับ สองขาล่างงอไว้แล้ว นะครับโอเคไฟ แอล อี ดี ติดนะครับ จับแรงเตอร์ไม่ลงไม่ร้อนอะไรนะ
เอาบอลสีส้มมาถูกก่อนนะครับไปบอล
โอเค วัดดูแรงไฟอีกทีนะครับ
วิธีอะไรครับ
โอเค
แล้วลงบอล
จับกาว คิว หนึ่ง นะฮะขาเกตนะครับ จับเทียบกับกาวตัวนี้ คิว หนึ่ง ขาเกต จุดนี้นะครับ อ่า แปดจุดแปด โวลต์นะครับ
เด็กๆที่เหลือเริ่มเลยทั้งสองทีมครับสามเด็กจูเนียร์กับเศรษฐีดูไบลงนะครับ
ขาคิวสอง คิว สองขาเขตเหมือนกันนะฮะ
มาครับ โอเคให้ดูนิดนึง
ห้าจุดหก โวลต์นะครับ
พุทธิพล
คิว สี่นะฮะเอ้ยคิว
ไม่เปลี่ยนครับ
สาม
โอเคครับ
คิว สาม
นัทพัฒน์
คิว สาม ขาเกต เก้าจุด เก้าจุดศูนย์ นะ แปดจุดเก้า โวลต์นะครับ แล้วก็ คิว สี่ นะฮะ อยู่ที่ ห้าจุดแปด ห้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยววัดพันดูนะฮะเดี๋ยววัดเอ
นะครับเสื้อแดงนะครับไม่ได้ดูเอกสารครับทางโฆษกอนุญาตให้เล่นได้เลยครับถ้าใครมาประท้วงที่บอกได้เลยครับ
ซี เอา ดู นี่วัดโวลต์แล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปวัด
โปรแกรมมาครับคู่ที่สองนักรบรอบอเทพเจ้าลิงครับคู่ที่สามมาแจกแต้มบิ๊กวันบีอาร์นะครับเตรียมตัวไว้เลยครับแต่ละคู่นะครับในรุ่นห้าสองนะครับ
อ่าเอซีเอานะครับ โดยมัลติมิเตอร์นะครับตั้งไปที่สิบ สิบหรือห้าสิบดูก็ลองสิบก็แล้วกันนะครับ
และต่อด้วยรุ่นห้าหนึ่งนะครับ
จะมีพันสัญญาณออกไหมนะครับ
เริ่มครับ
เทียบกราวเหมือนกัน
เศรษฐีดูไบที่มาเพิ่มนะครับเอาเอกสารมาดูนะครับน้องครับไม่งั้นไม่สามารถเล่นได้นะครับ
คิวหนึ่งก่อนนะครับ กราว จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ
น้องเศรษฐีดูไบเราจะเล่นไหมครับ อ๋อถ้าถ้าเล่นต้องเอาเอกสารให้ทางโฆษกดูกันครับจะอนุญาตครับ
ประมาณสี่ห้า ศูนย์จุด
เราจัดเพื่อไม่ให้การได้เปรียบเสียเปรียบในแต่ละทีมนะครับเพราะเราจัดให้หลายรุ่นมากครับที่โคทูฟุตบอลครับแล้วครับเราต้องการให้เล่นตรงรุ่นนะครับ
ศูนย์จุดสี่ศูนย์จุดห้านะครับ คิวสอง อ่าคิว สอง ออกเยอะนะครับ
ถ้าเล่นไม่ตรงรุ่นแล้วไปชนะ
อ่าคิว สองประมาณ
น้องหรือชนะเพื่อนมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับก็ไม่ถือว่าเก่งอยู่แล้วครับ
ห้าจุด ห้าจุดสี่นะครับ คิวสอง
มันไม่มีประโยชน์อะไรครับเพราะเราอายุมากกว่าไปเล่น
คิว สอง
กับเด็กอายุน้อยกว่าก็มันก็ไม่สนุกนะครับชนะได้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีความ
แล้วก็คิวสามนะครับ อ่าคิวสามไม่มีนะครับ
ภาคภูมิใจครับเราต้องการ
ออฟอยู่นะครับ
ชนะแบบสดใสและภาคภูมิใจครับ
คิวสี่
ตัวเล่นครับ
อ่าคิว
หนึ่ง
สี่ ออกนะครับ เท่ากันนะครับ
สองโอเคครับถ้าประตูได้นะครับเราจะนับภายในสี่วินะครับน้องๆดูนะครับให้ทันนะครับสองนี่ครับโอเคครับ
คิวสี่กับคิวหนึ่งออกนะครับ ก็ประมาณ สี่จุด สี่จุดห้าโวลต์นะครับ
เล่นได้ครับไม่เป็นไรครับ
ใช่ป่ะ คิวหนึ่ง
เล่นต่อครับไม่ออกครับ
หรือคิวสอง นะ ขออีกทีกัน อ๋อ Q Q คิวสอง
ได้ครับ ได้ครับ ไม่นอกเกมนะครับหนักในเกมได้ครับอาจารย์ไม่ว่าครับ
อ่าคิวสอง คิว สอง นะฮะ มีพันออกนะครับ ก็ Q อ่า คิว สอง กับ คิว สี่ นะครับ คู่นี้ออกนะฮะ
ได้ครับ
คู่
แล้วหนักได้ครับแต่หนักในเกมแต่ในกติกานะครับถ้านอกเกมนอกกติกามานะครับเราจะแยกให้ออกเลยนะครับเราต้องการฝึกให้น้องๆได้เล่นนะครับ
คู่คิวหนึ่งกับคิวสามออฟอยู่นะฮะ โอเค คราวนี้ก็ ถอดแล้วก็จะใช้ไฟ ยี่สิบสี่โวลต์นี่แหละในการ test นะครับ
ได้รู้กติกาด้วยนะครับ เล่นประตู
เดี๋ยวใส่ ไอ จี บี ทีเข้าไปครับ
เล่นเล่นมุมครับอย่างเล่นมุมนะครับสามารถยิงเข้าได้เลยนะครับเป็นลูกข้างที่ยิงเข้าได้เลยนะครับโอ้โห แล้วคนรอบอไม่มีที่ตัวอื่นนะครับ
โอเคไอ จีบี ทีเข้าไป
เอาตัวใหญ่ประตูได้ไหม
เทสอีกทีครับ ใช้ไฟต่ำๆก่อนแล้วกันนะครับ
ทีมที่ โอ้ผู้ปกครองของเทพเจ้ามาแล้วครับ
โอเคครับใส่จี บี ที เข้าไปแล้วนะครับ
ยิงกระสบน้องครับตีตีที่เสาสองเอาครับนี่ครับ
เบอร์เคจี เอฟ นะครับห้าศูนย์ เอ็น หกศูนย์
ครับผู้ปกครองยัง
เค
เทพเจ้ามารับโอเคถือว่าครับดีสุดยอดครับบอกไม่ให้ยิงขาดตายครับ
ดีเอ นะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับ เป็นไอจี บี ที นะครับ
ให้ตีบอลซ้ายตีบอลขวาจากจบเสาสองเอาครับ
เสียบปลั๊กกัน ปาก เสียบแล้ว
นี่ครับบอลมันก็เป็นอย่างนี้ครับเกมกีฬาครับขอให้ได้อยู่ในเกมกันนะครับหนักได้หนักในเกมครับอย่าไปนอกเกมเมืองครับ
จ่ายไม่เอ่ย ตั้งเอ ซีห้าสิบโวลต์วัด งานไม่เอ่ย ใจต่ำเหรอ ออกต่ำๆ นะไฟไฟยี่สิบสี่โวลต์รู้สึกไฟต่ำนะครับ ขา C ขา C เหลือแค่ ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดห้า โวลต์เอง ขาเกตนะครับ คิว หนึ่ง นะครับ ห้าจุดเจ็ด นะครับ คิว สอง ห้าจุดเจ็ด เหมือนกัน ขา C ก็ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะ คิวสี่
วิวันเจอามาเลยครับ วิวันเจอาไม่มาจะให้มาจากแต้มมารับเลยนะครับ
คิวสี่ ศูนย์ นะครับ คิว สาม ก็ศูนย์นะครับ สลับ บางทีก็ขึ้นมาศูนย์
ในรุ่นเดียวกันนะครับจะลงได้แค่ทีมเดียวนะครับ
ไฟตกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองจ่าย
เล่นสองทีมไม่ได้ครับแต่ถ้าเป็นคนละรุ่นครับเล่นข้ามรุ่นสามารถเล่นได้อีกทีมนะครับแต่ถ้ารุ่นเดียวกันเล่นแค่ได้แค่ทีมเดียว
สิบสองโวลต์ดูนะครับ โอเค ลองกัน นะตอนนี้ใช้อะแดปเตอร์ตัวเล็กนะครับ สิบสอง โวลต์จ่ายตัวนี้ สอง แอมป์นะครับ เปิดสวิตช์ จะจ่ายต่ำนะครับ สามจุดสี่ สี่จุดสี่ เอง จ่ายต่ำเนี่ย
ครับน้องๆใครที่ จองเสื้อวันเด็กไว้ของคุณครูสปอร์ตคลับครับมารับที่โต๊ะประชาสัมพันธ์นะครับใครที่จองเสื้อไว้นะครับ
จะเป็นที่ผลิตไฟได้น้อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ใครที่จองเสื้อครับ
โอเคครับ สุดท้ายขึ้นมาต้องเอาแบต
มาแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นในรุ่นพศสองห้าหนึ่งครับ
สิบสองโวลต์นะครับ ลิเธียมนะฮะที่ประกอบใหม่นะครับฟอนต์เฟสสิบห้าแอมป์
มาแล้วครับสามทีมครับมาถ่ายรูปครับ
จำนี่เข้าจุดนี้นะฮะ วัดกัน
ทีมทีมถ่ายรูปแล้วเปิ เอกสาร
กันกระชงกระชากอะไรเลยนะครับ
โอเทคนิคใช่ไหม
เข้าตรงๆเลย
ไปข้างนอกเลยครับน้องไปรอข้างนอกเลย
จุดนี้นะฮะ นี่นะครับ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ รู้สึกจะนิ่งมากนะครับ สามจุดสอง เปิดนะครับ เนี่ยปุ๊บจะไม่มีลองอีกลองอักอะไรเลยนะครับ นิ่งมาก
ทีมทีมจดบัตรน้องก่อน แต่ละคน อายุที่พศสองห้าห้าหนึ่ง
ไฟต่ำจะร้องปี๊บเลยนะครับ วัด เอ ซี นะครับ
มาจากแจ้งครับส่งตัวแทนมาหนึ่งคนครับ
สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
มาจับฉลากครับมาจากแจ้งครับเชิญครับ
นี่ครับนิ่งมากเลย ใช้ลิเธียมนะ จ่ายแล้วฮะ สองร้อยสิบโวลต์นะครับทีนี้ ดู ดี ซี นะครับ ดี ซี นี่ต้องไปหนึ่งพันนะครับหนึ่งพันโวลต์
มาจากแจ้งครับมาจากแจ้งครับ น้องนี่คนนี้ครับ จับฉลากนะครับ มันจะเป็นเบอร์หนึ่งสองสามนะครับ
ตัวนี้ไฟจะนิ่งมาก
ถ้าเดี๋ยวแป๊บนึงครับอธิบายก่อนถ้าเบอร์หนึ่ง
สี่ร้อยสี่โวลต์นะครับ
ก็ไปรอจริงถ้าเบอร์สองเบอร์สามก็รอประกบคู่ครับ
ไฟนิ่ง ไฟที่ออกก็นิ่งด้วยนะครับ เอ ซี ที่ออกเนี่ย
ใส่หนึ่งเลยหนึ่งถ้าเบอร์หนึ่งก็ไปรอจริง
โอเค เดี๋ยวช่างแมวจะลองใช้ลูกหมูเสียบดูนะครับ
จับครับ
อ่ะ นี่นะครับลูกค้าแจ้งว่าใช้ลูกหมูนะครับ
อันนี้ตัวแทนของ อะไรครับสามเหลี่ยมจูเนียร์ครับเดี๋ยวอีกทีนี้เชิญได้
ในการใช้งาน
เอาไปเลยครับไปเลยครับ
กดไว้นะครับ วัดโวลต์นะครับ
ทีมแจ้งนำรับมาเลยครับ
โหลดเกิน โหลดเกิน
น้องมานี่ครับน้องมานี่เลยน้องเดินมานี่เลยครับ
โหลดเกิน โหลดเกิน รู้สึกว่าจะดึงกระแสแบตมากนะครับ
เชิญกลับเลยครับเชิญกลับเลยครับ
แบต
ถ้ามามีเรื่องเชิญกลับเลยครับน้องกลับไปเลยนะครับเบอร์เจ็ดเชิญกลับเลยครับ
ดึง ดึงกระแสแบตพอสมควรอยู่เมื่อกี้
เรายังเป็นเด็กอยู่ที่นี่ครับ
ร้อนเลย แป๊บนึง
เชิญกลับเลยนะครับขออนุญาตเลยครับ
ห้าแอม
นี่ครับ สามนาทีกลับไปครับ
จับกระแสเทียมเลย
อีกทีนึงใครผู้แจ้งมาแล้วเชิญเลยนี่ครับ เอาละครับกลับเลยครับ
สิบสองโวลต์ดึงเท่าไหร่ไม่รู้
เดี๋ยวพร้อมๆกันวางพร้อมๆกันเลยถ้าใครได้เบอร์หนึ่งไปรอชิงนะครับ
โอ้สี่แอมป์อยู่
พอเบอร์สามมีไปแล้วอ่ะ เอาละครับ
โอ้สี่ห้าแอมป์เนี่ย
ใครได้เบอร์สองไปพบกับมาจากแจ้งครับ
ดึงกระแสเยอะอยู่นะครับปิดก่อน
ยังครับยังครับ เดี๋ยวรอดูตามตารางนะครับ เบอร์อะไรครับเร็วครับ
อ่ะ โอเค ลองก็ใช้ได้ แต่มีปัญหาเรื่องดึงกระแสอยู่นะครับ โวนเวิร์นอะไรใช้ได้ปกติ
ครับเชิญฝั่งนี้ครับ
ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ยังไงยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปโอนใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ
ทีมคนไทยดำครับน้องครับช่วยกลับเสื้อนิดนึงครับน้องกลับเสื้อนะครับเพราะเสื้อทีมยังไม่เห็นเลยครับ
สู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน ยังไงต้องประกอบแล้วก็เทสดูอีกทีนะครับ ตอบลงลมอีกที